สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊กันอีกแล้ว เย้ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังกันอีกแล้ว ร้องกี่ทีก็ไม่ค่อยเพราะเลยนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นเพลงที่ เอ่อ ใหม่นะ <laughs> ใช่ใหม่ใหม่ อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักนะ ก็เป็นเพลงของพลอยชมพูนะคะ เน็ตเน็ตไอดอลอายุเพียง สิบห้า ปีค่ะ ก็ ชื่อเพลงว่าชักดิ้นชักงอนะคะ โอเคค่ะ ก็อย่ารอช้าค่ะ ไปฟังกันเลย โอเคโอเค คือถ้าเราร้องร้อง เออเขาเรียกว่าอะไร ร้องเพี้ยน ร้องผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะ เสียงเพลงเดี๋ยวดังไป แล้วก็บางท่อนเราร้องไม่ได้ จริงๆ ร้องไม่ได้จริงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ โทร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 ทุกวันจนกันโปรจนตอนเช้ากลางวันกลางคืนก็ยังโทร ฮ่าฮ่า hello ส่งที่กันโตโตส่งมาชวนชวนแชทตลอดวันนะมีเธอ มันก็ดี มันก็โอ ก็ไม่เคยจะเบื่อแค่ใคร ก็มาถามทุกวันเธอกับฉัน ไม่รู้ดิ ในใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตาแต่ใจก็ชักดิ้นชักงอนัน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 นารอรอรอเธอไม่ขอก็ได้แต่รอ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 พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮะ say hey อ่ะอ่ะเธอ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮะ say hey อ่ะอ่ะเธอ love ไม่ love ไล่ไกลไกลไกลทุกรูปที่เอาลงแต่ดีใจที่เธอคอยตามฉันตลอด ลุ้นลุ้นลุ้นวันที่เธอจะไม่ปอดจะว่าจริงจริงจริงกันสักที มีเธอมันก็ดี มันก็อ๋อ ก็ไม่เคยจะเบื่อที่ใคร ก็มาถามทุกวันเธอกับฉัน ไม่รู้ดิ ในใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตาแต่ใจก็ชักดิ้นชักงอนัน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 รอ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 เธอไม่ขอก็ได้แต่รอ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 พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say hey อ่ะอ่ะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say hey อ่ะอ่ะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love ปกติ เสร็จแล้ว หนาวหนาวหนาวใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตาแต่ใจก็ชักดิ้นชักงอ รอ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 เธอไม่ขอก็ได้แต่รอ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 พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love ค่ะคือ ร้องผิดนะ คือมันไม่ใช่ร้องผิดหรอก คือ คือมันมันก็ร้องผิดวะ ไม่รู้จะบอกยังไงดี คือลืมร้องนะ มีอยู่ท่อนหนึ่งเอ้ยอย่าไปเน้นมันเลยนะ เอาเป็นว่า นะ จบแล้วค่ะ ค่ะก็ นะ พี่พลอยคะหนูขอโทษ หนูขอโทษจริงๆ นะพี่พลอยนะ ค่ะก็ โอ้ย ไม่เคยร้องผิดเยอะขนาดนี้มาก่อน ก็นะเพลงใหม่ ต้อง ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ค่ะก็ เอาไว้เพลงหน้านะคะ จะทำให้ดีขึ้นแล้วกัน ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็จะได้ติดตามผลงานใหม่ๆของเดียนะคะ บ๊ายบายค่ะ